โอเคมานะครับ ทีนี้ก็มาถึงคลิปขั้นตอนการปาดบ่า นะครับ มีดแรกก็เป็นมีด15องศา มีดตัวนี้ โอเค ใส่เข้าไปตั้งมีดก่อนเลย ตั้งมีดผมไม่ได้สอนอีกนะครับ เพราะว่ามันสอนค่อนข้างที่จะ หลายคลิปละนะครับน่าจะตั้งกันเป็นหมดแล้ว ก็ว่าสไตล์ผมเป็นสไตล์ตั้งมีดแบบ feeling ตั้งความเคยชิน ไม่มีอะไรยุ่งยาก เสร็จแล้ว15องศา ง่ายไหม นะครับ สว่านแท่น milling ตั้งโต๊ะ milling ใหญ่ ก็ต้องฝา ทำได้หมดนะครับ งานออกไม่ดีไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวฐาน ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับคนอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่กับคนทำอย่างเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องด้วยนะครับ ถ้าเครื่องไม่นิ่งเครื่องไม่ดีมันก็งานออกมาก็ไม่ดีครับ ไม่ใช่เราจะไปบอกว่าอ๋อเงี้ยมันขึ้นอยู่กับคน ไม่ครับผมองค์ประกอบเครื่องก็สำคัญครับผม เครื่องก็ต้องนิ่ง วัดกลางใบก่อน เครื่องก็ต้องนิ่งนะครับ เครื่องต้องนิ่งฐานต้องแน่นนะครับ เปิดเครื่องไม่สั่น ไม่คอนนะครับ แกนต้องนิ่งทุกอย่างต้องนิ่งนะครับ ถ้าไม่นิ่งงานมันจะออกมาดีมันก็ออกไม่มาดีหรอกครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องด้วยไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเครื่องไม่นิ่งเอามาทำได้ไหมก็ได้นะครับ มาปรับแต่งจุดที่มัน เห็นจุดบกพร่องของมันนะครับ ตัวไหนบกพร่องก็ปรับเปลี่ยน มีสุดท้ายแล้ว เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ เช็คกลางใบ เรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปปาดไอเสีย เสียก็เหมือนกันนะครับปาด15องศาก่อน ก็ใช้มีดสั้น น็อตล็อกมีดหาย ยังไม่ได้สั่งน็อตล็อกมีดมาอีกเลยนะครับ หัวหวาน ตั้งมีดก่อน หัวเสียนะครับ นี่ริม 4.97 ก็ใช้ตรงเบอร์เลยนะครับ 4.97 เสร็จแล้ว ต่อไปก็มีด 60 องศา ไปแบบเร็วๆ ไวๆเลย เรียบร้อย อ้าวลืมวัดระยะเลย ดูดิ ลืมวัดว่ามันจะแม่นไหม ลืมเช็คระยะกลางใบนะครับเมื่อกี้ วัดดูก่อน ตรงหรือเปล่าเลยปาดใหม่ ก็ไม่ตรงนะครับ ลืมเช็คเมื่อกี้รีบเกินไป โอเค ผ่าน เสร็จแล้วนะครับ ปาดบ่า ทีนี้ได้ฝากไว้เท่านี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าไปทำอะไร เดี๋ยวรอชมอีกทีอาจจะพาตีบ่านะครับ ฝารถเดิมๆมาแหละนะครับ แต่ก็ทำลูก 5-6 วาล์วเดิม ตีบ่าใหม่นะครับคลิปนี้ฝากเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หากชอบคลิปสไตล์นี้ก็ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำออกมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ผมเจ้าอ่านวาซาบิ สวัสดีครับ